จริงๆอ่ะอยากไปน้ำตกแต่ว่ามันไม่มีเวลาเดินไปเวลาเดินไปสองชั่วโมงแล้วตอนนี้บ่ายสามแล้ว แล้วก็พรุ่งนี้เราก็ต้องไปอีกที่หนึ่งก็เลยเออมาดูวิวเฉยๆก็ได้อุ้ยแต่มันสวยมากเลยนะ
ตอนนี้กิ๊กกับเพื่อนๆก็ได้มาถึง Yosemite แล้วนะคะ อุทยานแห่งนี้ตั้งอยู่ที่รัฐแคลิฟอร์เนีย มีพื้นที่มากถึง สามพันแปดสิบเอ็ด กิโลเมตร การเดินทางมาถึงที่นี่เราใช้เวลามากกว่า สี่ ชั่วโมงจากเลคทาโฮมาถึงอุทยาน ด้วยพื้นที่อุทยานที่มีขนาดใหญ่กิ๊กแนะนำให้พักที่นี่ สาม วัน สอง คืนนะคะ เพราะ Yosemite มีกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวทำมากมาย อย่างการไป hiking ปั่นจักรยาน หรือเดินทางไปชมน้ำตกน่าเสียดายที่กิ๊กกับเพื่อนๆไม่มีเวลามากพอเลยอยู่ที่นี่ได้ สามถึงสี่ ชั่วโมงเท่านั้น
สวยมาก มีโวก คนมีโวกอ่านถูกไหม
อ่านถูกแล้วนะคะ ในป้ายนี้เขาเขียนถึงประเพณีการเผาไหม้ ชาวมีโวกเนี่ยหรือคนที่เรียกตัวเองว่าอาวานิชีอาศัยอยู่ในหุบเขา Yosemite มาเป็นเวลาหลายพันปี ประเพณีดั้งเดิมของพวกเขาเนี่ยก็คือการเผาทุ่งป่าแล้วก็ป่าโอ๊ตในหุบเขานะคะ เพื่อสร้างภูมิทัศน์ที่เปิดโล่งมากขึ้น ปัจจุบันก็ยังหลงเหลือชาวมีโวกอยู่ในที่แห่งนี้นะคะ ซึ่งก็สามารถใช้ชีวิตร่วมกับนักท่องเที่ยวได้
พยายามจะหาความรู้ให้ทุกคน เป็นไงคะหนาวไหมคะ
ไม่หนาวเลย ใครบอก ศูนย์องศา
ตอนนี้เรามาแค่นี้ใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ คือไม่ได้มีแผนในโยตั้งแต่แรกเลยไม่ได้หาข้อมูลมาดี
มึง เฮ้ยอันนั้นคือน้ำตกเหรอ
เนี่ย
ใช่ปะ ไม่ใช่ใช่ไหมดำๆอ่ะใช่ใช่ไหม
เหลืออยู่กระจอกหนึ่ง
คนตัดต่อ ให้รู้เลยว่ามันสวยไม่สวย พอละ ดูก่อน
เหมือนเดิมถ่ายรูป ทุกคนเขามากันเป็นคู่นะ ที่นี่มีแต่คนจีน
ขอถ่าย อ๋อ
<laughs>
คุณไปเอาอะไรอ่ะ
เฮ้ยสวยมาก
เปิด คุณนะ เปิดยังไงวะ
วิว
เอามันเปิดอยู่แล้วนี่ ใช่ไปแล้วขอดูแสงก่อน
เฮ้ยฝนตก
อย่า
เฮ้ยเมื่อกี้ฝนตกสองเมตรกูเห็นอยู่
หนึ่งสองสาม ให้วีดูก่อนอย่าเพิ่งออกมาเผื่อไม่ได้ มุมนี้ได้ไหมหรือว่า
ไป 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 ไปอ่ะโอเค ถ่ายรูปหมู่ โอเค
ไกลไป
เออแล้วก็ถ่ายครึ่งด้วยปะ
โอเค
ไม่เอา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 ตีน
ว้าย
ไม่น่ารัก
มึงเราไปถ่ายให้เขาใหม่ได้ไหมอะ
อุ้ยสวยนะ
ถามหน่อยเขาดิเอาอีกปะ ถามเขาดิเขาอีกปะ เฮ้ยน่ารักอะรูปนี้น่ารักสุด รูปนี้น่ารักสัตว์ ออกก่อนเขาจะได้ไปต่อ มึงแป๊บนึง
โอ้ย
แป๊บนึง
โอ้ยอะไรอีก ฮะ พอละรอเยอะ
ใช่ใช่ใช่มาถ่ายรูปตรงนี้ให้เขาถ่ายให้ก่อน
แป๊บนึงนะแสงมัน
Thank you มึงเราแบบ
ยืนเป็นกอง
ตัวปัญหามากอ่ะอีดอก
แบบว่าไม่เรียงห้าคนมึงขึ้นมาข้างหน้า
เป็นกองปะ
ไกลไปไหมอ่ะ
น่าจะไกลว่ะ
ไอ้สัสหัวกันด้วย อย่าดิเหี้ย
โอเค
Thank you
ปากเก่งเลย
จบค่ะไปที่อื่น <laughs> อะไร
เน็ตเฮีย
ไม่มีเน็ต ที่มีน้องหมามาด้วย แล้วก็อารมณ์ศิลปินก็นั่งวาดรูป ถ้าฉันมีเวลาฉันก็จะวาดแหละ สัมภาษณ์หน่อยค่ะ ต่อไปไปไหนต่อคะ
ไม่รู้เลย ไม่รู้เลย
ต่อไปไปไหนอะนานา
ไม่รู้เลย
อีกแล้ว นานาขับเหรอ อุ้ยขอดูรูปโพลารอยด์หน่อย
ไม่ อืม
ว้าว Five girl รักมาก
น่ารัก มึงหรือว่า
อะไรอ่ะ
กูไม่เปิดคันนี้แล้วไม่ใช่คันกูปะ
อ้าว กูก็คิดว่าคันนี้เหมือนกัน
อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่หรอ หรือไม่ใช่
วันนี้ ไหนอ่ะ
กูก็คิดว่าคันนี้เหมือนกัน
มันมีคนเองเปิดแบบโอเค
มึงหรือว่าให้กูขับตอนนี้ก่อน
โอ
กูขับเลย้
ย เปิดมาสภาพรถ ปิดประตูไม่ได้
คือกับตรง
พื้นที่คับแคบเหลือเกิน
ตรงนี้มันมีเน็ตไหมวะเดี๋ยวแป๊บนึงดู มันไม่โหลด
โอ้ยอด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงทำไมคนจีนมันเยอะขนาด
ทัวร์ไงมึงปกติคนไทยมาเขาก็เที่ยวกับทัวร์จีนนี่แหละ
จริงเหรอ
เออว่ะ
ใช่ก็มันเป็นจุด spot spot เที่ยววันเดียวใน Yosemite
พรุ่งนี้เพื่อนมอบภารกิจให้ขับรถ จะรอดไหม
เอาวันนี้ให้รอดก่อนเดี๋ยวให้ไม่ได้ถึงพรุ่งนี้
โอ้ มันไม่เน็ตทำไมเน็ตมันไม่ไปวะแคปไม่ทัน มึงของมึงมีเน็ตปะ
มีขีดเดียวลองดิ
เล่นกูเล่นไม่ได้เลย
ดูอินเทอร์เน็ต
มึงมีถุงขยะปะที่มึงทิ้งขยะกันมีปะ
ทิ้งรวมๆกันอยู่
เอาชิบหายแล้ว ขอทิ้งส้มนะ
เออทิ้งไปเลย เน็ตตุย
โอ้โห แกะให้หน่อยดิ
ก็กูแกะได้เหรอ
แกะได้มึงแกะให้กูแล้วไงรอบนึง
เล็บเหรอ ก็คือกลับมาเลย
ต้มรักมาจากโรงแรมอีก
อืม ชีตะ อื้อหือจีนแท้ท่าแบบใช่เลยอะ แบบ
หยุดบูลลี่ค่ะ
ไม่บูลลี่ค่ะ เกินไป
เพื่อนหยิบส้มให้หน่อย
โอ้มากี่ลูกเนี่ย
สองอยู่เนี่ยกูเห็นส้มๆเลย
นี่ไงนี่ไง
Thank you กินปะ มาแกะ
คิดว่าไปอีกไกลไหม
ไปไหนอ้าวมึงเอาเอาสาระเลยตอนนี้เรากำลังไปไหน
ไปสิบห้านาที ไม่รู้เพื่อนก็ขับไปแล้วก็เดี๋ยวหยุดทักที่หนึ่งอะที่แม่งขับได้ที่แม่งหยุดได้อะแค่นั้นแหละ
ต่อไป
ไม่ต้องรู้ชื่อหรอก
อย่าถามชื่อ
โชคร้ายนะคะทุกคนที่นี่ไม่มีสัญญาณมือถือเลย กิ๊กกับเพื่อนๆก็เลยไม่รู้ว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนแล้วก็กำลังจะไปที่ไหน ก็ได้แต่ขับรถไปเรื่อยๆ เจอวิวดีๆ ก็หยุดถ่ายรูป
ไปกันต่อ ขึ้นลงแต่ละที่ลำบากมาก
มันมีพื้นที่อะไร
เฮ้ยเอาเอาขากล้องไปตั้ง อะชะ อะชะ
ระวังรถจักรยานข้างหลัง
มีใครเคยไปภูกระดึงปะ
ไป
มึงมันเป็น feel เหมือนภูกระดึงอะแบบ
อากาศอะเหมือนเลย
แบบขึ้นมาสักสามวันสองคืนมันก็จะเที่ยวได้ทั่ว แบบมีจักรยานให้เช่ามีแบบกางเต็นท์นอนอะไร
แล้วขี่ไหม
ฮะ
ขี่ไหม
ไม่เจอ คิดถึงภูกระดึงเลย
มึงยืนกลางถนนเลยได้ปะ ยืนรถปะ
เราเดินไปตามเขาไหมพี่
ไม่
อยู่ตรงนั้นแหละอย่าไปไกลมาก
มึงเดินเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้กูมารับ
ใครมีหนังยางบ้าง
โอ้ยสวยมาก ทางนี้รถห้ามผ่านใช่ไหมโอเคเลิศ
อยากได้หนังยางอ่ะ
ไหนกระโดด
รอเพื่อนอยู่
กระโดด มามากระโดดก่อน
เนี่ยเนี่ยอ่ะกระโดดก่อนก็ได้อ่ะ
ไปถอยหลังไปอีก อีกอีกอีก
พอยัง
อีก
คือกระโดด
โอเค เลิศ
ยืนเรียงยังไงอะ
มึงตลกอ่ะ
ทำไมต้องโดดวะ
จริงๆกูมาโดดหลายรอบแล้ว
แต่ตั้งแต่ที่กูโดดตั้งแต่ที่เวนิสแล้วเดี๋ยวกูโดดท่านั้นเลยเฮีย
ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมต้องโดดแต่แต่ว่า แอล เอ มึงจะโดดอีกไหม
โอเค
โอเค
หนึ่งสองสาม อีกนิดนึงอีกทีนึง
โอเคโอเคโอเค
อ่ะอ่ะอีกทีโอเค เจ็บนมอ่ะเจ็บนมอ่ะ
วี มึงเก็บหน้าวีมึงซูมหน้าวีตอนเมื่อกี้ด้วยนะ
มึงดีอ่ะ enjoy เยอะ มึงตาตาขนตา
อะไรอะ อะไรตีขนตา
สอง
โอ้
อ๋อคนจะแข็งนี่นี่
เออขนเป็ด โอ้ย
โอ้ย
คนเป็น
หนึ่งสองสาม
โอ้ย เยี่ยวกับแตก
อะไร
ถ่ายรูปมึงไง
ถ่าย
นะ
เอาไป ถ่ายให้สวยๆมันหน้ากู
มันอยู่ที่หน้าค่ะ เอารหัสมา
ครับ
เอารหัสมา
โอ้โหกูยังเสียวหัวนมเลย
โดนหัวนมเลย
ปล่อยแล้วเนี่ย
ให้กูทำยังไงอะ
อะไรก็ทำเลยแล้ว
ถูจังวะช่างกล้องกู
นี่คือช่างกล้อง
เอาแบบไม่เอาเพราะว่าแฟดมันจะได้เห็นแฟดชัดๆ
แห่งปี
เอาแค่แบบก้อนหิน
แล้วดูนางแบบ
ต้องเห็นจริงๆ
นางแบบกับช่างกล้องเหมาะสมกันมาก
ไม่ให้เห็นว่ามีลิฟต์อะ
อ่ะตรงกลาง
แบบไม่เห็นว่ามีตุงอะ
เลิศเลิศ ทางนี้ก็เลิศ
จากซุม
จุดสุดท้าย
อย่าไปไกลมากนะ
ก็คือจริงๆอยากไปน้ำตก
มึงเหมือนอยู่หนองปลาบู แป๊บนึงนะ
หนองปลาบูคือเหี้ย
มันไม่สวยอ่ะตรงนั้นน่าจะสวยกว่ามึงไปทางนู้นกูว่าสวย
นั่นนะคืออะไรวะตอไม้อะ
เฮ้ยเฮ้ยลองไปยืนบนหินกลางน้ำไหม
กว่า ใช่กูว่ามึงไปยืนตรงนู้นดีกว่าตรงนี้มันติดพุ่มไม้อ่ะ
เออ
หินกลางน้ำเป็นไงวะ
ก็ไปยืนบนหินกลางน้ำ
ต้องลงตรงนี้ปะ
จบจากที่นี่เราไปไหนกันต่อคะ
ไปหาข้าวกิน อยากกินชาบูมาก
เอา กูอยากกิน
แต่ว่ามีหรือเปล่า
ชาบูหม่าล่าอะไรร้อนๆ หิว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 คือตั้งแต่ ตั้งแต่เช้าอ่ะกินข้าวเช้าแค่มื้อเดียวที่เบรคฟาสต์ที่โรงแรมตอนนี้กี่โมงแล้วมึง
ห้าโมง
ห้าโมงแล้ว ประทับใจไหม
แปลก
ถ้าแดดออกมันจะสวยมากเลยทุกคน
ๆจริง คือเราอะจริงๆอะ
อืม
คือเหมือนอากาศมันเพิ่งเย็นลงเมื่อวันที่เราไปโกลเด้นเกตกันแล้วแบบ แต่อาทิตย์หน้าอากาศจะร้อนมากก็คือเรามาผิดวีคนะคะ คือ ไม่มีดวง
ไม่มีดวงกับอะไรทั้งนั้น ตั้งแต่โกลเด้นเกตละ มัมมัมโป๊ะโป๊ะนะโป๊ะมัมมัม ไปหาของกินกันดีกว่า
ขอเอานี้ลงได้ไหม
Thank you
ได้
เออ
กลับกันนะ
เชอะเชอะรองเท้ากูอยู่นั่นแล้วใช่ปะ
อือฮะ
และแล้วกิ๊กกับเพื่อนๆก็ได้เดินทางออกจาก Yosemite สารภาพตามตรงเลยว่าพวกเรายังหาข้อมูลไม่มากพอ ถ้ามีโอกาสกิ๊กอยากจะกลับมาที่นี่อีกครั้ง แต่ตอนนี้ลาก่อนนะ Yosemite บ๊ายบาย
ร้านที่เรามาในวันนี้นะคะ Japanese Restaurant ตึงตึงตึงทุกคนดูไม่แพงเลย ไม่ถึงยี่สิบ เจอแล้วเราจะกินอันนี้นะคะ Special Tempura อูด้งกับ California roll จบจบ
Can I get
Sushi? Okay, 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 okay.
อุนางิดง
우나기 donburi, okay.
Can I have
Special udon, okay. California roll, avocado roll. You you can choose.
Yes, California please.
California roll, yeah, good choice. Okay.
กูจะทำเป็นหก
หิวมาก Thank you. ซุปโอด้งอร่อยมาก อร่อยไหม
อยากได้บรอกโคลี
ได้อยู่
เห็น
อยากได้ช้อนมาก
ขอสิ อุ้ยทำไมของคุณอลังการจัง เปิดให้ดูหน่อย
Thank you. อย่าเพิ่งแป๊บนะขอกินมาก่อนเอาเอาเอาอีเหี้ยนี่ก็รอกูอ่ะอ่ะมึงถ่ายก่อนอ่ะไอ้ห่านี่
วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
จบแล้วเหรอ
อืมพอแล้ว
สั้นมาก